สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 มีนาคม 2566 ครับสถานการณ์ของคริปโตก็ ย่อตัวลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดู เหตุต่างๆนะครับ ที่จะอาจจะเกิดขึ้น สัญญาณของดาวโจนส์นั้นก็บวกนะครับ100 กว่าจุดนะครับ ก็บ่งบอกว่า ในวันอาทิตย์นี้ ราคาของคริปโตก็น่าจะ กระโดดขึ้นมามีสัญญาณการ rebound นะครับ ทำไมถึงรอวันอาทิตย์นะทั้งๆที่วันนี้เป็นวันเสาร์ ก็มันจะเป็นวันสุดสัปดาห์ หมายความว่าทั้ง 7 วันก็จะไปสรุป ปิดจบที่วันอาทิตย์แล้วราคามันก็จะในสไตล์ของที่ลุงคาดเอาไว้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ทุกท่านกรุณารับฟังแล้วก็กรุณาติดตามตามมากๆนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ มันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับลุงอาจจะสามารถที่จะคาดเดาไปในทิศทางต่างๆ ได้ แต่ว่าท่านต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้สติในการ รับรู้นะครับ พิจารณาจากตรงนี้ก็คือมีค่าดอลลาร์นะครับ รู้สึกว่าค่าเงินบาทก็จะอ่อนค่าขึ้นนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูจังหวะของเขาก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ อันนี้เป็น บาทต่อดอลลาร์นะครับ บาทต่อดอลลาร์ก็บ่งบอกว่ามันจะเป็นจังหวะ sideway down ลงมา เพราะว่า MACD นั้นชี้ลง แล้วก็ ยังคงไม่มีการ เข้าซื้อของวาฬนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสีเขียวก็คือเป็นชาวดอยนะครับ
ลุงเสกคริปโตสวัสดีครับครับ กรุณากดถูกใจกดกระดิ่ง รับการติดตามขอบพระคุณมากครับ
ก็สีเหลืองก็เป็นการซื้อขายทั่วไป ส่วนสี ทางด้านล่างนี้ก็คือเป็นการเข้ามาของจังหวะของนักลงทุนวาฬตัวใหญ่ดังนั้นจังหวะนี้ก็ราคาก็จะ sideway down ลงมาค่าก็จะ sideway down และทิศทางของเหรียญก็ จะเห็นว่าอาจจะมีการแข็งค่าขึ้นไปถึง 30 บาทต่อดอลลาร์นะครับคุณ ที่เป็นนักลงทุนที่พ่อ รวยสอนลูก เขาก็เรียกเงินดอลลาร์ว่าเป็นกระดาษชำระนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้น ราคาทองนะครับก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ หลังจากที่มีโอกาสที่จะ พุ่งขึ้นไปถึง ระดับ 2,000 ดอลลาร์นะครับเขาเคยพุ่งขึ้นไปถึงแล้วนะครับ เขาพุ่งขึ้นไปถึง 2,000 ดอลลาร์แล้ว แล้วตอนนี้ก็อันนี้ก็คือลุงลากเอาไว้แล้วก็บอกว่านี่คือราคาเป้าหมาย ราคาที่เป็นจุดที่เขาจะพุ่งขึ้นมาแล้วก็ชนเป็นจุดสูงสุดของระหว่างนี้นะครับ เราก็จะย่อตัวลงมา ที่ 1,800 หรือจะลงมาที่ 1,920 ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการเดินทางของราคานั้นก็คือเป็นไปตาม รูปแบบนี้นะครับ ก็คือว่า มีราคานะครับกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดจะผลักขึ้นไปแล้วจะผลักลงมาแล้วจะผลักขึ้นไป เป็นเช่นนี้เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็พยายามที่จะเข้าใจก็คือจังหวะเมื่อเป็นไปดังนี้นะครับ ราคาก็จะ ขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดลงยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นเช่นนี้นะครับท่านนักลงทุนครับท่านลองพิจารณาดูดีๆนะครับจะเป็นไปอย่างที่เราเล่าให้ฟังหรือเปล่า ราคาค่าน้ำมันก็เช่นเดียวกันนะครับ เข้ามานี้ท่านถ้ามาดูchannel นี้ท่านก็จะเห็นราคาต่างๆนะครับ ก็จะเข้าใจจังหวะเดินทางของราคาต่างๆนะครับ ตัวนี้เมื่อสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดมันก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปที่สูงสุด สูงสุดที่ในที่นี้ก็คือราคาที่ 76 บาท 76 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ก็ถือว่าราคาช่วงนี้ก็จะเป็นราคาต่ำจริงๆ น้ำมันไทยก็น่าจะลงมาถึง 30 บาทได้แล้วนะครับ แต่วันนี้เขาก็ยังคงไม่ลงมานะครับ ทั้งๆที่ราคานี้ 60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนี้มันต้องเป็นราคาเท่าไหร่ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับเซ็ตไทยก็ยังคงลบนะครับ เมื่อวานเป็นวันศุกร์ก็ปิดแล้วก็นักลงทุนก็เก็บเงินสดออกนะครับ คือมันเป็นวันศุกร์เพราะฉะนั้น นักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะถือเงินสดเอาไว้เพื่อรับ การเผชิญหน้าในวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ สรุปสุดท้ายในวันศุกร์ก็คือเขาก็ได้ถอนกำไรออกไปนะครับ แล้วเขาก็จะมาดูใหม่ ในสภาวะของวันจันทร์นะทีนี้เราก็จะมาดูราคาของตัวคริปโตกันสักทีนะครับ หลังจากที่ไปดูราคาต่างๆนะครับ ความเป็นไปต่างๆนะครับราคาของคริปโตก็ มีโอกาสนะครับทรงๆตัวนะครับ เนื่องจากว่าราคานั้นก็ลบนิดหน่อยนะครับ จะเห็นว่าดอลลาร์ก็ลบไปหน่อยเดียวนะครับ แล้วก็ราคาบาทก็ลบลงไปนะครับ มันก็เป็นไปตามจังหวะของเงินดอลลาร์นะครับ ก็คือว่าถ้าดอลลาร์อ่อนค่าตัวคริปโตก็จะต้องอ่อนลงไปด้วยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อย่างโอเชียนนี่นะครับเขาก็ ลบไป 0.001 นะครับ เพราะนั้นตัวโอเชียน ตอนนี้ก็คือบวกอยู่ 0.01 0.01 นะครับ แล้วก็อยู่ที่ 12 บาท ในวันถัดไปก็ราคาก็จะย่อลงมาเหลือ 12 บาทถ้วนนะครับ หรือ 11 บาทก็เป็นไปได้นะครับ เขาจะตามโยกตามราคาของดอลลาร์นะครับนั้นราคาเราก็ดูได้จากเหตุนี้นะครับ เหรียญทั้งหมดทั้งมวลก็ทรงๆตัวนะครับ ราคาไม่บวกมากมายนะครับ แล้วก็ไม่ลงมากๆ ไม่ลงมากมายนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ H bar นะครับ ตอนนี้ราคาของดอลลาร์ก็เริ่มบวกไป 0.06 นะครับ อยู่ที่ ก็คืออยู่ที่ 0.06 นี่แหละฮะแล้วก็ราคาก็ H bar บาทไทยก็อยู่ที่ 2.06 นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจในการดูแล้วก็น่าจะลงทุนได้นะครับ ของ H bar นะครับ ก็ดูจังหวะของเขาก็คือ ราคาก็จะต้องเคลื่อนตัวมาที่จุดต่ำสุดนะครับ หลังจากที่เขาขึ้นสูงสุดแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression เขาต่ำสุดเขาก็ผลักตัวเองขึ้นไปที่จุดสูงสุด เมื่ออยู่ที่จุดสูงสุดเขาก็จะค่อยๆผลักตัวเองลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับของกรอบ linear regression สีเขียวสีแดงนี่นะครับ นั้นเมื่อมันลงมาต่ำ เราก็เข้าช้อนที่ราคาต่ำแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุด แต่นักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูเส้น MACD เป็นตัวประกอบหลัก แล้วก็ดู volume นะครับว่าถ้ามี volume เข้ามานะครับ ถ้าเป็น volume สีแดงๆพวกนี้ก็คือมี volume วาฬเข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็คือ ยังคงไม่มีนะครับ ก็คงเป็นการเป็นเหมือนเกียร์ว่างนะครับ ส่วนตัวเขียวๆนี่ก็คือเป็น ที่ซื้อเอาไว้หรือว่าเป็นคนที่ติดดอยนะครับ เป็นชาวดอยนะครับ ทีนี้ถัดเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าตัวไหนมันน่าสนใจนะครับ ก็ถ้าดูตัว CHC นี่นะครับ ก็อันนี้เป็นค่าเงินดอลลาร์นะครับ CHC ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ส่วนที่สนใจเพราะว่า MACD นั้นยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับแล้วก็กำลังจะวิ่งขึ้นไปที่เส้น Zero นะครับ ก็หมายความว่าราคาจะค่อยๆ sideway พุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็คือว่าอันนี้ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย แล้วก็ลงมาต่ำสุด จังหวะถัดไปก็คือเขาจะค่อยๆสวิงขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าตรงนี้ก็จะเป็นการเข้าเก็งกำไร แล้วก็ต้องทนถือต้องมีความอดทนนะครับ ราคาก็จะขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจนะครับสำหรับตัว CHC นะครับ จังหวะก็คือว่าถึงแม้ว่าเขาไม่มีวาฬเข้ามานะครับเขาไม่มีวาฬเข้ามาแต่ราคามันจะค่อยๆ sideway พุ่งขึ้นไป เพราะว่า เป็นไปตามจังหวะของการขึ้นการลงของ ราคานะครับ ก็คืออย่างที่ลุงเคยเรียนให้ทราบนะครับ จังหวะของมันก็จะเป็นไปตาม การเคลื่อนตัวของราคานะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้ามามันก็จะพุ่งขึ้นไป แล้วก็จะลงมา แล้วก็จะพุ่งขึ้นไป ตัวนี้ก็เป็นจังหวะที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อมันลงมาต่ำสุด ก็จะเป็นจังหวะที่เรา อาจจะต้องกะเก็งกำไรนะครับ ก็คือเมื่อมันต่ำสุดเสร็จปุ๊บ มันก็จะค่อยสวิงขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ว่า มันจะต้องมีจุดต่ำสุดขึ้นไปที่จุดสูงสุดเท่านั้นนะครับ เมื่อถึงจุดสูงสุดมันถึงจะลงนะมันจะเป็นระเบียบแบบนี้นะครับ คือเห็นไหมครับว่าเมื่อมันต่ำสุดเสร็จ มันขึ้นไปต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อมันขึ้นไปสูงสุด มันก็จะกดตัวเองลงมาต่ำโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าสาเหตุใดสาเหตุนั้นก็ตามนะครับ แล้วเมื่อมันต่ำสุดเสร็จปุ๊บ มันจะต้องผลักตัวเองขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะนั้นเราก็แค่เล่นรอบนะ เราดูแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นรอบขาขึ้นนะครับ ท่านซื้อตรงไหนก็ได้นะครับ พาท่านไปที่จุดสูงสุดคือราคา 5 บาทกว่าๆ อันนี้คือวิธีการที่เราจะมาดูแล้วเราก็จะเข้าในจังหวะนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าตัวสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ จากราคาปัจจุบันก็ 4 บาทก็จะขึ้นไป 5 บาท อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็ใช้วิจารณญาณเยอะนะครับ อย่ามาเชื่อทางลุงมากนะครับ ลุงก็เล่าตามเกมที่ลุง มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแล้วก็สรุปรวบยอดมาให้เป็น กฎของการเคลื่อนตัวของราคา ทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับดูตัวอย่างนะครับทำไมมันถึงต้องเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จะยกตัวอย่างให้ว่า คือตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันจะต้องลงมาต่ำแต่ว่า มีการ over ออกมา เมื่อมีการ over ออกมาเสร็จมันต้องถูกบีบบังคับเข้าไปในกรอบ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวแล้วก็ค่อยๆไซด์ตัวขึ้นไปที่จุดด้านบนสุดเห็นไหมครับแล้วตัวนี้ก็คือมันพุ่งเกินกรอบ มันก็ต้องถูกบีบบังคับให้กลับเข้ามาอยู่ในกรอบในการที่บีบเข้ามาเนี่ยมันก็จะ กดให้ต่ำลงมาโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อมันต่ำเสร็จมันก็จะถูกบีบกลับขึ้นไปให้เป็นที่จุดสูงสุดโดยอัตโนมัติเช่นนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจะยก low ทำ new high อันนี้ยก low นะครับแล้วก็ทำ new high ใหม่นะก็เป็นจังหวะแบบนี้นะครับ สรุปก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวสีแดงใหญ่ๆนะครับคือกรอบพวกนี้นะครับนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับว่า สิ่งที่ลุงพร่ำบ่นพร่ำพูดพร่ำเพ้ออยู่ประมาณนี้มันเป็นสไตล์ของลุงเอง แล้วลุงก็ จับจุดสไตล์ของลุงได้ว่าสไตล์ของลุงมันเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้น เราก็จะทำกำไรในแบบสไตล์ ของลุงกันนะครับท่านนักลงทุนก็ ลองดูนะครับ อย่างลุงบอกว่า USD มันจะต้องขึ้นก่อนนะครับ ดูอย่าง BCH มันไปที่ 1.3 โอ้ถือว่าพุ่งขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับ เมื่อไปที่ 1.3 ดูจังหวะของมันนะครับ มันยืนอยู่เหนือเส้น zero พอดีนะครับแล้วจังหวะก็คือกำลัง มีโอกาสที่จะขึ้นไปคือหมายจากที่มันต่ำสุดแต่ จังหวะนี้ก็คือว่ามันขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยแล้วมันลงมาต่ำสุด ทีนี้มันจะขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ มันก็จะมีการหลอกล่อแล้วก็ ขยี้หัวใจเราก็คือถ้าสมมติเราซื้อต่ำที่ตรงนี้ เราก็ถือทนถือไปนะครับ มันจะมา หลอกล่อมันจะลงมาตรงนี้อีกแล้วนะทำยังไงดีแต่จริงๆก็คือสุดท้ายมันก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ เมื่อมันดีดกลับขึ้นไป ราคาก็จะบวกขึ้นไปได้ ไปดูค่าเงินบาทไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าที่เห็นเป็นจังหวะของแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียน ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายว่าในวันถัดไปราคาก็จะเปิดขึ้นมาอยู่แท่งเทียนด้านบน แล้วก็ราคาพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ อาจจะเป็นแท่งเทียนหนา หรือว่าอาจจะมีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนด้านบนด้านล่างนะครับก็ได้ราคามันก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด อันนี้ก็คือเราก็มาดูและอ่านเกมใกล้ๆสั้นๆนะครับว่ามันจะเป็นแนวโน้มเช่นนี้แน่นอนนะครับมันก็รอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่ลุงพยายามบอกให้ทุกคนจับจุดในการเดินทางของราคานะครับเราที่เรามาดูกันทุกๆวันนี้ก็คือเราจะมาจับจุดการเคลื่อนตัวของราคาชะลอตัวบ้างอะไรบ้างก็สิ่งที่ลุงบอกว่าตัว JFIN เนี่ยยังไงมันจะต้อง low เพราะว่ามันทำ new low นะครับ JFIN มันทำ new low นะครับ new low เห็นไหมครับว่ามันทำ new low นี่คือ low เดิม อันนี้คือ low ใหม่ เมื่อมี low ใหม่มันจะต้องมี low ใหม่อีกต่อไป เพราะนั้น JFIN ก็ท่านก็ต้องรอช้อนที่ ราคาประมาณต่ำกว่า 10 บาท อาจจะลงไปที่ 8 บาทก็ช้อนรอบแรก ลงไปที่ 7 บาทก็ช้อนรอบ 2 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่จังหวะของมันยัง MACD ก็ยังคงถือว่า sideway ออกด้านข้างถึง ชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะเริ่ม ค่อยๆดีดตัวกลับขึ้นมา แม้ว่านะครับมีสีเขียวนี่คือชาวดอยนะครับ มีคนที่ติดดอยเยอะนะครับสำหรับ JFIN ถ้าเรายังไม่มีเราก็เข้าไปติดดอยเขาได้ก็ได้ด้วยนะครับ ก็คือเข้าที่ราคาปัจจุบันนี้ก็ได้ 10.90 นะครับ ก็ลองไปเป็นชาวดอยดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจริงๆ คือราคามันจะต้องลงมาที่ linear regression ด้านล่างนี้นะครับ ราคา 8 บาทนะครับ ถ้าเกิดท่านรอได้มันก็จะทำ new low ใหม่มาที่ 8 บาทนะก็คาดว่ามันจะมีโอกาสนะครับทำไมมันถึงสวนทางกับชาวบ้านเขานะครับ อันนี้เราก็ต้องไปดู fundamental ของเขาว่าจังหวะของตัว JFIN นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ผลการดำเนินงานของเขายังไง มีการอัปเกรดอัปเดตอะไรหรือเปล่านะครับ มันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่เหมือนลบ พวกที่กำลังดังๆ อย่าง ETH BTC หรือ Luna มันมีการปรับตัว มีการอัปเดต มีการเผาตัวเองนะครับ ก็เลยมีการราคาก็ยังคงยืนอยู่เหนือขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่า JFIN นี่ก็คือมีแต่จะร่วงลงแล้วก็อาจจะสูญสลายไปก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันดีดกลับคืนขึ้นมาแล้วกลับไปที่ราคาเดิมๆ ก็มี ชาวเขาเรียกชาวดอยที่รอออกของอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ อันนี้แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดเขากลับขึ้นไปได้ มันก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป นะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับในเวลานี้ก็คือว่าเขายังคง sideway down ลงมาเพราะเขาทำ new low ใหม่นะครับ low เดิมอยู่ที่ 12 บาท low ใหม่ก็อยู่ที่ 10 บาทนะครับ คือ low มัน low ต่ำกว่าเดิม เมื่อมี new low มันก็ต้องตามกฎของทฤษฎีดาวก็คือ ต้องมี new low ต่อไปและถ้าเกิดมันทำ new high อยู่ๆแล้วมันทำ new high ขึ้นมา มันก็ต้องมี new high ต่อไปนะครับตามทฤษฎีดาวนะครับ Dow Theory นักทุนก็ คือเราต้องเปิดสมองให้กว้างๆเพราะว่าเราไม่ได้ใช้บ่าแบกหามไว้นะครับ เราก็รู้เรื่องรู้นู่นรู้นี่รู้ไว้นะครับ เราก็ ค่อยมาประกอบเป็น สิ่งที่มันจะเป็นราคาในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถึงว่าทำงานแบบนี้เราไม่ต้องไปใช้บ่าแบกหาม เราไม่ต้องไปใช้มือขุดนู่นขุดนี่หรือตับปรับแต่งนู่นปรับแต่งนี่ อันนี้เราใช้ความจำนะครับฉุกคิดนะครับ สิ่งที่ผ่านมาแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วทำให้ราคาเป็นอย่างนั้นไปยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ มันคือสิ่งที่เราจะต้องใช้ความรู้สึกความนึกคิดนะครับกลับมาปรุงมาเป็นสไตล์ของทางนักลงทุนเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดู ETH นะครับ USD นะครับบวกขึ้นไปแรงนะครับตั้ง 4 ดอลลาร์นะครับสำหรับ USD นะครับราคา ETH ก็จะ16,000 60,000 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 1,755 ดอลลาร์ก็จะไปที่ราคาค่าเงินบาทก็จะไปที่ 62,000 63,000 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับ BTC นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปจบที่ BTC ดีกว่านะครับเราจะมาสรุปจบตรงที่ราคาของ BTC บวกขึ้นไป 5 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ BTC ค่าเงินบาทก็เคยขึ้นไปถึง 960,000นะครับเขาก็สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ แต่ว่าโดยหลักเราเขาสวิงขึ้นไปแล้วก็พักตัวนะครับ จังหวะนี้ท่านก็จะเห็นว่าราคาของมันก็ มีวาฬเข้ามาหนาแน่นมีการซื้อ อันนี้ก็คือว่า จังหวะนี้ก็คือมีการซื้อโดยแบบที่ซื้อถล่มทลายคือซื้อทะลักเลยนะครับ ก็คือว่า มีวาฬเข้ามาซื้อทะลักเราก็ราคาก็โดดขึ้นไปที่เกือบ 1 ล้านบาทนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เห็นนะครับราคาของมันนะครับว่ามันใกล้ๆ 1 ล้านบาทไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสจะจังหวะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตอนนี้ก็คือมันจะคือตรงนี้ถึงจุดสูงสุดของเขาหรือยังนะครับ เราต้อง วัดดูว่ามันถึงจุดสูงสุดหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงจุดสูงสุดก็คือ linear regression ด้านบนเสร็จ มันก็ยังคงจะต้อง sideway down ลงมา แล้วก็ sideway ขึ้นไปชนด้านบนนะครับ เมื่อชนด้านบนเสร็จมันก็จะ sideway ลงมาด้านล่าง ตรงเส้น linear regression ด้านล่างนะครับ เพราะนั้นท่านก็รอเข้านะครับ ที่ลุงบอกไว้ในคลิปก่อนก็รอเข้าที่ 800,000 ก่อนก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่ามันตรงนี้มันคิดว่าตรงนี้มันถึงจุดสูงสุดแล้วมันก็ sideway down ลงมาที่ 840,000ก่อนที่จะเด้งขึ้นไปที่ล้านกว่าแต่ยังไงสุดท้ายตัวนี้ ถ้ามันเป็นตามอย่างที่ลุงเข้าใจก็คือ เมื่อมันมีขึ้นมันก็ต้องลงสุดลงสุดเสร็จ มันจะต้องขึ้น new low ใหม่นะครับไอ้ new high ใหม่นะครับคือตัวนี้ก็คือ sideway up ใช่ไหมครับ มันก็จะทำ new low new low ใหม่ แล้วก็ค่อยๆทำ new high ใหม่นะครับมองให้เป็น new low ใหม่ แต่ตัวตอนนี้ก็คือว่า มันเหมือนกับตัวนี้ก็คือลงมาทำต่ำต่ำกว่าเดิมก็คือ low เดิมอยู่ตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นจริงๆ ก็คือ low เดิมก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ มันก็ขึ้นมา high สูงสุดที่ตรงนี้แล้วก็ลงมาต่ำที่ตรงนี้ จังหวะถัดไปมันก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เหมือนพูดกลับไปวกวนกลับไปวกวนกลับมาท่านนักลงทุนต้องจับจุดที่ลุงพยายามจะสื่อให้เข้าใจกันนะครับว่า จังหวะถัดไปมันก็คือมันจะกลับขึ้นไปที่ 1 ล้านบาทนะครับ ยังไงซะจะต้องกลับขึ้นไปที่ 1 ล้านบาท ก็รอกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงก็มาเรียนให้ทุกคนได้รับทราบประมาณนี้ ซึ่งลุงก็ไม่อยากจะแตะ IOST ว่ามันลงมาต่ำเหลือเกิน ต้นทุนลุงอยู่ที่ 0.42 นะครับ ตั้ง 4,700 นะครับ แต่ตอนนี้มันลงมาเหลือ 30 0.35 เพราะนั้นก็ต้องขาดทุนกันโหมลานนี่ก็แล้วก็ลูน่าก็เช่นเดียวกันลุงก็เพิ่งเข้าไปที่ 0.0044 นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ลงมาที่ 0.00342 นะครับก็ คือมันต่ำต่ำเตี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับลุงก็ภาวนาให้ค่าดอลลาร์มันนำพุ่งขึ้นไปก่อน แล้วก็ตัวเงินบาทก็จะพุ่งขึ้นไปตามนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ลงมาตามเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปถึงจุดที่ลุงตั้งขายไว้เมื่อไหร่ อย่างคลิปก่อนหน้าลุงก็ตั้งขายไว้ให้เห็นนะครับ ถ้ามันขึ้นไปตรงนั้นมันขายเสร็จลุงก็ได้กำไร ประเด็นคือต้องมีความอดทน แล้วก็ ทนถือมันให้ได้นะครับ จังหวะของมันจะต้องขึ้นต่อไปนะครับ จังหวะของเขามันจะต้องขึ้นต่อไป ถึงแม้ว่าดูแลทิศทางของมันก็จะค่อยๆ ทำ new low ใหม่ ก็จะเป็น new low ใหม่ถัดไป ถ้ามันทำ new low ใหม่ ตรงนี้ก็อาจจะลงมาที่ new low ใหม่อีกทีหนึ่งก็คือ 0035 ก็ภาวนาให้มันกลับขึ้นไป เพราะว่าจังหวะ MACD นั้นกำลังชี้กลับขึ้นไป ตัวนี้เราต้องดูเอาตัว เขาเรียกอะไรนะ RSI เข้าไปดูนะครับ RSI ก็กำลังจะชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นราคามันก็จะ ดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ อันนี้เราก็มองตามจังหวะของ RSI มันก็ อาจจะมีโอกาสมาที่ 0.0055 เพื่อจะกลับไปที่จุด 0055 ไปขายที่ตรงนั้นนะครับ ลุงก็รอทำกำไรอยู่นะครับ ยังไงซะก็ขอให้เขาพุ่งขึ้นไปแล้วกัน ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือท่านนักทุนต้องมาดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราจะได้จับทิศทางการเคลื่อนตัวของเขานะครับ อย่างตัวนี้นะครับจากตรงนี้เราก็จะบอกได้ว่าราคาเขาก็จะ หลังจากที่เขาลงมาต่ำสุดตรงนี้นะครับเขาก็จะค่อยๆสวิงตัวเองกลับขึ้นไป อันนี้ก็ต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปที่จุดสูงสุดเรียบร้อย ทีนี้ตรงก็ลงมาต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ จังหวะถัดไปก็คือเขาจะ สวิงตัวเองกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะ sideway ขึ้นไป RSI ก็จะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ overbought คือ 70 ก็ขอให้เป็นเช่นนี้นะครับ เพราะว่าเรารอขายทำกำไรอยู่นะครับ ยังไงซะ ก็ขอให้เขาสวิงกลับขึ้นไป แล้วก็ไปที่จุดที่เราตั้งขายเอาไว้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็มี mindset ที่ดีๆ ไปด้วยกันนะครับ ยังไงเสีย ถ้าเรารู้จักอดทนนะครับ ประหยัดอดออม ยังไงก็ไม่มีจนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ส่วนสำหรับท่านที่มาประจำนะครับ ก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็กรุณาสมัครสมาชิกถ้าเกิดท่านทำกำไรได้ จากการรับชมแล้วก็ ข้อคิดส่วนบุคคลของลุงนะครับ ช่วยท่านได้ก็ขอให้ท่านนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่กรุณารับชม กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน หากชื่นชอบมากๆ กรุณากดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือน ขอบพระคุณมากนะครับลุงเสกคริปโตแชนแนล